เก็บเอาพื้นป่า นามครูสิรินธร เป็นรังพักนอนตลอดไป ยังจดจำคำสัญญา ฟ้าธัญทานวันใหม่ จะยังสวยยังสดใส ไม่ทำร้ายแผ่นดินเรา ห่วงใยทุกอย่างคอยระวังไฟป่า จะได้หลับตาพักผ่อน เมื่อเหนื่อยเมื่อร้อนจะเก็บเอาพื้นป่า นามครูสิรินธร เป็นรังพักนอนตลอดไป ยังจะจำคำสัญญา ฟ้าธัญทานวันใหม่ จะยังสวยยังสดใส ไม่ทำร้ายแผ่นดินเรา ไม่ทำร้ายแผ่นดินเรา ไม่ทำร้ายแผ่นดินเรา
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับรายการพบกันยามเช้านะคะ ทางสถานีเคเบิล BSTV โรงเรียนบ้านสุไหงโก-ลกค่ะนักเรียน ค่ะวันนี้ตรงกับเช้าวันที่ 9 กุมภาพันธ์นะคะ พุทธศักราช 2555 ค่ะ ค่ะ วันนี้เราเปิดเรียนเป็นวันที่ 66 แล้วนะคะนักเรียน ค่ะ ใกล้จะสอบแล้วนะคะ ช่วงนี้นักเรียนต้องเตรียมความพร้อมในการสอบแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้เรามาพบกับคุณครูเวรประจำวันชุดที่ 3 นะคะ คุณครูรอฮายูค่ะ
สวัสดีค่ะ เรียนท่านผู้อำนวยการคณะครูและสวัสดีผู้ปกครองด้วยนะคะ สวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูโรหายูนะคะซึ่งเป็นตัวแทนเวรชุดที่3นะคะเช่นเดิมนะคะวันนี้วันพฤหัสนะคะคุณครูก็ขอให้นักเรียนนะคะรักษาความสะอาดเล็บของตัวเองนะคะ สำหรับเวรชุดที่3ในวันนี้นะคะก็ขอให้นักเรียนนะคะดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณครูลอฮายูก็ได้ฝากให้นักเรียนดูแลสุขภาพนะคะในช่วงนี้นะคะอากาศร้อนนะคะค่ะนักเรียนคะวันนี้ในอดีตนะคะตรงกับวันที่9นะคะกุมภาพันธ์พุทธศักราช2535ค่ะนักเรียนค่ะวันนี้นะคะก็คือกัปตันเรือออสเตรเลียนะคะซึ่งเป็นเรือล่าสมบัติในทะเลค่ะได้เช่าเรือมาจากบริษัทในออสเตรเลียนะคะอับปางนะคะแล้วก็ได้ลักลอบนะคะ ขโมยวัตถุโบราณนะคะจากซากเรือโบราณอับปางนะคะในเศรษฐกิจจำเพาะนะคะใกล้เกาะจวงนะคะอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะคะให้แก่ไทยค่ะหลังจากที่ไทยได้เจรจากับกองทัพเรือนะคะประสบความสำเร็จนะคะเราก็ได้วัตถุโบราณนั้นคืนมานะคะในวัตถุโบราณนั้นก็มีเครื่องสังคโลกค่ะแล้วก็เครื่องปั้นดินเผานะคะรวมอายุแล้วนะคะราวคริสตศตวรรษที่17นะคะจำนวนกว่า 10,000 ชิ้นค่ะนักเรียน ค่ะวันนี้นะคะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะได้ฝากนะคะข่าวประชาสัมพันธ์นะคะค่ะให้นักเรียนนะคะงดเล่นนะคะช่วงนี้ให้ตอนพักเที่ยงนะคะเพราะว่าช่วงนี้อากาศจะแปรปรวนนะคะตอนนี้สังเกตไหมคะ ฝนตกบ้างแดดออกบ้างนะคะแล้วก็ช่วงนี้เราตรงกับอากาศร้อนนะคะร้อนมากนะคะในช่วงเที่ยงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราใกล้สอบแล้วก็ให้นักเรียนอ่านหนังสือนะคะพยายามทานข้าวรับประทานอาหารเสร็จนะคะก็ให้นักเรียนเข้าห้องเพื่อจะกลับไปทบทวนการเรียนนะคะเราจะใกล้สอบแล้วนะคะ ค่ะแล้วก็ช่วงใกล้สอบนี้นักเรียนคะคุณครูสังเกตแล้วว่านักเรียนผมยาวนะคะนักเรียนต้องตัดผมแล้วนะคะช่วงนี้หลายคนนะคะจะให้ฝากคุณครูประจำชั้นเช็คนักเรียนด้วยนะคะให้นักเรียนตัดผมนะคะก่อนที่จะสอบนะคะ ค่ะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นการติวนะคะของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3แล้วก็ชั้นนักเรียนประถมศึกษาปีที่6นะคะการติว ONET นะคะแล้วก็ NT ก็ขอให้นักเรียนตั้งใจในการติวนะคะตอนเช้าก็จะเป็นของนักเรียนชั้นศึกษาปีที่3นะคะแล้วก็ช่วง บ่าย3โมงนะคะก็จะเป็นช่วงของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6นะคะค่ะ แล้วก็ฝากแจ้งครูประจำชั้นนะคะในช่วง 8 นาฬิกาตรงนะคะให้นำนักเรียนที่ค้างงานนะคะ แล้วก็ไปพบท่านผู้อำนวยการที่ห้องศูนย์เรียนรวมนะคะย้ำนะคะ 8 นาฬิกาตรงนะคะให้คุณครูประจำชั้นส่งนักเรียนที่ค้างงานนะคะไปพบท่านผู้อำนวยการที่ห้องศูนย์เรียนรวมนะคะอันนี้ฝากย้ำมานะคะแล้วก็นักเรียนที่ฝึกซ้อมเพลงนะคะรักป่ารักรังนอนรักป่าภูสิรินธรของเรานะคะให้ไปพบท่านผู้อำนวยการในเวลา 8 นาฬิกานะคะที่ห้องศูนย์เรียนรวมเช่นกันนะคะค่ะแจ้งนะคะอีกครั้งหนึ่งนักเรียนที่ซ้อมเพลงนะคะรักป่า รักรังนอน รักป่าพุสิรินธรของเรานะคะ ให้ไปพบท่านผู้อำนวยการนะคะ ที่ห้องศูนย์เรียนรวมนะคะ ในเวลา 8 นาฬิกาค่ะ ค่ะ เรื่องสุดท้ายนะคะก็คือวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะคะ พระเทพนะคะจะเสด็จเข้านะคะ ที่ พระเทพจะรับเราจะรับเสด็จพระเทพนะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะ ทุกคนเตรียมความพร้อมนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนนะคะ ช่วยแจ้งผู้ปกครองนะคะ ว่าจะควรต้องทำยังไงบ้าง กวาดขยะหน้าบ้านทำความสะอาดบ้านนะคะ แล้วก็ติดธงประดับนะคะ ค่ะ รายการต่อไปนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีรายการหลังจากรายการพบกันยามเช้าก็คือรายการ Good Morning English นะคะค่ะ วันนี้นะคะ วันที่ 9 ก็ขอให้นักเรียนนะคะ 9 เหมือนวันที่ 9 นะคะค่ะแล้วก็มีความสุขกับการเรียนการสอนนะคะ ในวันนี้นะคะ พบกันใหม่ได้นะคะ ในวันพฤหัสหน้ากับคุณครูปณิตาวรัชริยกุลนะคะค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ